สีชมพู
หมุนก่อนหมุนหมุน
อ๋อใส่น้ำหอมด้วย
ใส่แล้วใส่แล้วอาฉีดเลย ระบายเลย อืม
นี่นะสีขาว
สวยเป็นต้นไม้เอาสีออเรนจ์ด้วย
มาม่าไหม
ไม่เป็นไรค่ะ
มาม่ามาやりたいの？
อ๋อ อืมอันไหนคะ
これ。
อืมสีชมพู โอเคどうぞ
มาม่าทำขนตาปิ๊กปิ๊กให้หน่อย
ทำเองทำได้หนูทำได้ขนตาปิ๊บปิ๊บ ปิ้งอ่าแล้วขยับมาอีกหนึ่งเส้นอ้าวขนตาไม่ยาวอะ ทะลุขนาดนั้น ปิช ปิชอ่ะ โอ้ใช่ขนตาใช่ขนตาขนตา นี่คือขนตานะคะ อันนี้อะไรคะ
อันนี้ขนตา
โอ้ ค่ะอ่า
ต่อไปมาเก็ต
อืมอีโยขนตาอีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวน้องเมย์จะบอกวาดขนตาอีกครั้งหนึ่งนะคะ
ขนตา
อืมนี่ขนตาค่ะ
อันนี้อะไรเยอะมากค่ะ
ค่ะนี่
นี่มันเป็นอะไรสักกี่มันคือนะ
ไม่เป็นไรใช้ได้ค่ะ
ทำไมทีนี้
อืมอืมจับถาดหน่อยสิลูกจับถาดหน่อยเอาทำไมไม่เอาไปรวมกันล่ะคะ
โอเค
อืม
มาม่าจ๋าโอเคไหม
โอเคค่ะ
เสร็จแล้วต่อไปอะไร
เสร็จแล้วเหรอคะ ต่อไปอะไรดีคะ
ช่างปิด
<laughs> ต่อไปต้องเป็นอันนี้ <laughs> อันนี้เอาไว้ทำไมคะ
อันนี้ก็เปิดค่ะ อันนี้ก็เปิด
ค่ะ อืมอันนี้วาดอะไรคะ
ที่ว่าคนตา
วาดขนตาอีกแล้วนะคะ
คนตาปิด
ขนตาปิ๊บปิ๊บแบบนี้เลยอื
เป็น อ่าไปดูกับโตมาจจีนะ
ม ใช่ค่ะตาปิ๊บปิ๊บแบบนี้นะ
แล้วก็ อีกคนข้างละ
โมนาจังใช
ไม่มีตาไม่มีตา
่ ลูกตาอันเดียวเลย
ตาเดียวเป็นนี้เลย
อืม
ตาเดียวเป็นนี้
อืม อืมขนตาอ่าขนตา ใช่ค่ะ
ได้แล้ว
ได้แล้วนะคะเอาอีกอีกสักอ่าอีกสักหนึ่งเส้นสองเส้นอู้ขนตายาวมากนี่ดัดขนตาหรือเปล่าคะเนี่ย
ต่อไป
อืม
ไปตัดขนตา
อืม
อันนี้ก็อันนี้ อันนี้อันนี้เอาอันนี้
มามูราสกิลูก
อุราชกิอันนี้นี่เอาอันนี้
อืม คีโร่
คีโรอันนี้คีโร
อืม
อันนี้โรย
คุโรย
อันนี้นะ
อืม
อันนี้นะ
อืม
อะไรนะ
อา
อ่ะโอ้ย
อาโอย
これは
อาโอยだよ
これは
知らない。
ごめんな、青高な。は、
うんうん。
なにこれ。
えさっきね。
さっきはちょっと。
さっき言っちゃった。いらっしゃいませ。ตะกร้าเล็กไปไหมคะ
ไม่เป็นไรค่ะ
นะคะ อันนี้วาดรูปเสร็จแล้วเหรอคะ
ฮะ
เสร็จแล้วเหรอคะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
มันชอบใส่กัน
อืม ขอดูผลงานหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ค่ะ
นี่นะคะผลงานนะคะ ให้ ยิ้มหวานหน่อยค่ะ ยิ้มหวานค่ะ อืม